วันนี้จะมาสอนการป้อนใบสั่งซื้อ ให้กับพี่ชมพูนะคะ ก็อันดับแรกก็เข้ามาที่ iSmart ก่อนค่ะ รหัสผ่านเลข1นะคะ ล็อกเข้าไปค่ะ เข้าเมนูเข้าเยี่ยมนะคะ เลือกหาร้าน VRV ค่ะ แล้วก็เลือกลูกค้าค่ะ เข้าใบสั่งขายนะคะ อันนี้ VRV ร้านนี้จะเป็น แวดภายหลังนะคะ เข้า N1 นะคะ เลือกเครดิต 30 วันค่ะ กด 3 นะคะ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะคะ นะคะเลือกชื่อเซลล์ก่อนค่ะ เซลล์13 13บวยเล็กนะคะ ก็เครดิต 30 วันค่ะ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะคะ 30 วัน แล้วก็เพิ่มรายการค่ะ สั่งสายยางมา 6 ขดค่ะ ก็ต้องเอาน้ำหนักไปคูณกันก่อนค่ะ4คูณ6ก็เป็น 24 ค่ะ ก็พิมพ์คำว่าสายยางค่ะ การเปิดสายยางต้องรวบรวมน้ำหนักก่อนค่ะ ค้นหาคำว่าสายยางสีขาวนะคะ จะเป็นรหัส X สอเสือเลข0แล้วก็000เลข1ค่ะ เลือกรายการนะคะ จำนวน 24 กิโลค่ะ กิโลละ 60 บาทค่ะ บันทึกนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหาไซส์ค่ะ 2 หุน จำนวนติ๊กของแถมก่อนนะคะจำนวน 6 ขด แล้วก็บันทึกข้อมูลค่ะ กดกลับไป เสร็จแล้วในนี้มันจะมีบอกว่า แวดเข้า City Home นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปให้หมดค่ะ หมายเหตุนะคะ แล้วก็มารับเองนะคะ ร้านนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะต้องแจ้งน้ำหนักให้ลูกค้าด้วยนะคะ เราจะต้องโทรไปแจ้ง แล้วก็ถ่ายที่ทางสโตร์จัดมานะคะ ส่งมาทางไลน์ห้องพี่บวยเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยว ห้องพี่บวยเล็กเขาจะส่งต่อไปอีกทีนึงค่ะ เลือกบันทึกค่ะ ตอบใช่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไป โอนรายการนะคะ เพื่อส่งเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เลือกส่งข้อมูลนะคะ แล้วก็เลือกโอนรายการค่ะ ตอบใช่นะคะ ข้อมูลจะส่งนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ ก็ ปิดการ รายงานแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ